ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ ฝากช่างบ้านๆจักคนเด้อครับผม พอมีโฆษณาเข้าก็ฝากดูนิดนึง พอช่างมีทุนไปต่อหารถถูกๆให้พี่ให้น้องครับ อ่า สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง ช่างหนุ่มเด้อครับผม ครับที่ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามนะจ๊ะ ครับฝากฝากด้วย ค่ำมืดดึกดึกดื่นดื่นไม่หลับไม่นอนจ้ะ ไม่ใช่ว่าดีดไม่ใช่ว่าอะไรดอกเด้อครับเหล้าเบียร์ไม่กินครับผมยาเสพติดไม่เอาครับ ที่ว่ามาขายรถกลางค่ำกลางคืนนี่ก็ มันทำให้พี่น้องไม่ทันเนาะผมก็แล้วก็ไม่มีลูกน้องจ้ะ ครับก็เลยมาเท้าความไปเรื่อยของผมเนี่ยแหละจ้ะ ตอนนี้ก็หกทุ่มกว่าแล้วครับผม อาศัยว่าเปิดร้าน เที่ยงเที่ยง บ่ายๆเอาครับผม จ้ะ แล้วก็ทำแต่งานข้างทำแต่งาน fc ถ้าลูกค้ามาบ้างก็ดูให้บ้าง จ้ะถ้างานหนักก็ขอไว้ก่อนนะมันทำไม่ทันครับผม ครับวันนี้ก็ มีรถ เข้ามาใหม่ โอ้รถเก่าเข้ามาใหม่สองคันจ้า ได้ vr ได้ vr กับ แดด เด้อครับผม แดดนิว แดดนิว แต่ว่าก็น่าจะเป็น แดดนิว แปลงจ้ะ เพราะว่าผมผมเคยอยู่ในยุคที่เขาแปลงอยู่จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะชี้จุดให้ดูครับผมแต่ว่ามันก็เหมือนอยู่ได้ครับจับชุดสีจับอะไรใส่กับเป๊ะอยู่ครับผม อ่า อันดับแรกก็มาเล่าให้ฟังก่อนเลยคัน vr เด้อครับผม อ่า เดี๋ยวให้ดูเอกสารก่อน นี่ vr vr นี่เด้อของคันนี้ อ่าแปดหก แปดเจ็ดหกแปดครับผม จ้ะ มีแค่เล่มมาเด้อครับผม อ่า ครับ มาเล่าข้อดีของอันนี้รถเคยพ่วงมาทั้งสองคันเลยเลยครับผม ข้อดีของการ รถพ่วงอ่ารถรถพ่วงที่ว่าถอดเนาะ เขาก็อาจจะเปลี่ยนคันใหม่เปลี่ยนอะไรไปตามกาลเวลาครับผม ตาม ความประหยัดตามการใช้งาน แต่ว่า มันมีประโยชน์ต่อคนรุ่นหลังยังไงวะเถอะนะ มันอยู่ครับ ถ้าถ้าไม่เป็นพ่วงนี่เขาเขาขายไปนานละจ้ะ การันตีได้เลยจ้ะ จอดอยู่อย่างงี้ ถ้าลองจอดอยู่เป็นรถเปล่าๆ ขายไปตั้งแต่สภาพมันดีๆแล้วครับผม ก็ขอบคุณพ่วงที่ยังทำให้มีรถบางรุ่น เหลืออยู่หลายๆคันครับ หลายๆคันหลายๆรุ่นยังยังเหลือเป็นรถมาให้อยู่ ที่ว่าที่ว่าซื้อทำไมบ่ได้แต่รถพ่วง เพราะว่าเขาคว้านซื้อไปหมดแล้วจ้ะ รถที่ว่าสวยๆสภาพดีๆ ที่เหลืออยู่มันก็เหลือค่าพ่วงเนาะ ที่ว่ามันยังวิ่งได้ขับขี่ได้เขาไม่ขายอะจ้ะ อันนี้ก็เท้าความไปถึงรถพ่วงเด้อ คันนี้เคยพ่วงมา รถสภาพเดิมครับ เดิม เดิมๆเลย ดูปากฉลามยังอยู่เลยครับ แต่ว่ารอยพ่วงมายึดตรงนี้ เขาเชื่อมเหล็กกระโคงไปนู่นจ้ะ นี่ยึดตรงนี้ ก็ยึดขาตั้งครับผม ข้อดีมันมีที่แจ้งให้ฟังเป็นนั่นแหละจ้ะ คันนี้มาฉีดน้ำอยู่พักใหญ่มากครับ รอยลุยมาทรายเต็มเลย เป็นชุดสีเดิมเด้อครับ เดิมๆบางๆเลยครับ สนิมสนิมนี่แหละครับ บางๆเดิมๆเลย เรือนไม้ก็ยังอยู่ครบ ฉีดน้ำเละหมดแล้ว ฉีดน้ำใส่ ก็พอได้เป็นอะไรอยู่ด้วยครับ อืม เบรก เบรกหน้าใช้ได้ หลังก็ยังอยู่นะครับ โทษนะ เนี่ยอยู่ผมลอง อืม น่าจะครับ น่าจะ เช่นเดิม เช่นเดิม เจ้าของเขาว่ารถไม่พังครับ เช่นเดิม แต่ว่ากดขาสตาร์ทแล้ว ไม่หมุนครับ ก็ด้วยอะไรก็ไม่รู้ อาจจะล็อก ล็อกขึ้นสนิม ล็อกอะไรก็ว่าไป หรือน้ำมันรถหม้อน้ำเนาะ ไม่ ไม่ได้ถ่ายน้ำทิ้ง อาจจะรั่วจะซึมเข้าตรงไหนก็ว่ากันไปเด้อ ยังไม่ได้เช็คครับผม มันมากลางคืนครับ น้องเขาเอามาส่ง น้องอาหารทะเลเอามาส่งแล้วจ้ะ รุ่นนี้เคยทำแล้วไม่จุกจิกนะครับ ขับโคตรมันเลยครับ ขับสนุกมากเลย vr มันไม่มีวาล์ว มันไม่มี วาย พี มันไม่รอรอบ บิดเป็นมา บิดเป็นมาเลยครับ กระแทกลอย กระแทกลอยเลย เอาขอให้สมบูรณ์นะครับผม ไม่ ไม่ต้องไปแต่งอะไรมันหรอกครับผม อืม วิ่งก็วิ่งดีครับ ถ้าคนยังไม่เคยเล่นรถรุ่นนี้ หรือว่า อ่า บางคนก็เป็นรถในฝันในอดีต อ่า อยากครอบครองก็ติดต่อได้เด้อครับผม ก็เดิมครบหมดนะครับเดิมครบหมดโครงไม่ผุครับเนี่ยปกติ Yamaha ตรงนี้จะผุ จะผุจะฉีก ยังยังไม่ขี้เหร่นะครับ มันก็เก่าตามปีตามรุ่นมันถังผุ ว้าปะตะกัวมาอย่างเท่ อย่างดี ขาสตาร์ทกดไม่ลงเด้อครับคันนี้ เฟรมก็ ล้างออกเร็ว ยังไม่ผุเลยล่ะครับ อ๋อผุผุผุมีรอยมีรอย มีรอยปะอยู่นี่ พอได้สเตย์พักเท้าก็ไม่หัก ชุดสีชิ้นนี้ไม่มี เบิกใหม่เอาครับ อะไรรถพวกนี้มันราคาไม่เวอร์วังเด้อครับมันไม่เหมือน รถคาว่า อ่ามันมันพอยิบฉวยได้จับต้องได้วิ่งก็ไม่ไม่เป็นสองรองใครครับผม อืมวิ่งดีวิ่งดีวิ่งเต็มกำลังร้อยหกร้อยเจ็ดบวกอยู่ครับ อาจจะไม่มันอาจจะไม่ดันถึงร้อยแปดร้อยเก้าสองร้อยเพราะว่ามันเป็น เจนแรกๆแต่ว่าขับสนุกครับผม ผมเคยทำอยู่จ้ะเคยทำหลายคันแล้วแหละ อืมทำปั่นขาย ปั่นขายคันละสองหมื่นกว่าหมื่นไปปลาย อ่าแล้วแต่ต้นทุนจ้ะ เดิมๆจ้ะเผื่อมีพี่น้องหาอยู่เด้อ ฟืนไฟก็ยังเดิมหมด มีแตก ธรรมดาแหละเด้อครับผม นักรบย่อมมีบาดแผล ไฟชุดสีฝั่งนี้แตกมีฝาครอบ ปั๊มสองทีไม่มี ตัวนี้รุ่นนี้มันจะมีอ่า ไอถังย้อนกลับของสองทีเด้อจ้ะ ถ้าว่ามันเกินมันก็จะตีกลับไปถัง ก็จะเป็นรุ่นค่อนข้างใหม่เป็นตัวดิสหลังครับ ดิสหลังอันนี้มันมีเขาเรียกตูดเป็ดกระตูดมนอะไรนี่แหละ อันแหละมันมีมันตัวแรกๆมันจะเป็นตูด ตัวอีกแบบหนึ่งครับผมตูดเป็ด อันนี้เขาเรียกตูด เออนั่นแหละตูดรุ่นใหม่ <laughs> เรียกไม่ถูก มันก็เป็นแค่คำเรียกของไว้ครับของของรุ่นมันครับผม ตัวนี้ดิดหลัง ดิดหลัง ยังเบรกอยู่นะครับยังกดกดยังจึ๊บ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 อยู่เลย ยังเดิมนะครับนี่ขอบหลังก็สิบแปดเดิม ชุด มันนี่ก็คือมันมันมันก็ มันอาจจะเก่า แต่ว่ามันก็ยังไม่ไม่ถือว่าขี้เหร่สุดๆนะครับขนาด ผุถัง ชุดสีแตกหัก อืมไม่ไม่สวยก็ว่าไป แต่ยังยังได้เดิมอยู่เด้อครับขอบหน้าน่าจะสิบหก อ่าสิบหกหลังสิบแปดนิ้ว ของเดิม ก็ทุกวันนี้มันไม่ค่อยเหลือครับผม ผมแถวแถว แถวแถวละแวกในอำเภอนี่ก็ไม่มีเลยครับผม รถรถสองจังหวะหรือรถสี่จังหวะ เออรถสองจังหวะเก่าๆอ่ะ หายหมดแล้วครับ ถ้าถ้าใครหาไปปั่นไปอะไรก็ ว่ามาเด้อครับผม สนใจก็ทักมา ครับคันนี้ ขอด้วยจักหน่อยนึงครับผมมันรถมันเหลือหน่อยแล้ว ซื้อมาทุนมาถึงเรานี่สามพันห้า ผมขอห้าพันห้าเด้อครับผม ครับเผื่อใครอยากได้ หรือจะเหมาคู่ก็ได้ครับ เหมาคู่ขอหมื่นหนึ่งมันมาคันละสามพันห้า แดดแดดนี่ เดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเราให้ฟังครับเราให้ฟัง อ่าที่แรกเขาก็ว่าเป็นตัวตัวนิวเนาะอ่าแดดนิวผมมาดูไม่ค่อยเนียนนะงาน เพราะว่า ตัวนี้มันจะเป็นแบบ ของแปลงอะจ้ะ ตัวนี้ก็จะมีสติกเกอร์ผมเคยทำ ไอชุดสติกเกอร์อันนี้มันมีขายครับเองก็ซื้อสติกเกอร์มาแปะ จากพื้นแต่ก่อนแดดมันจะอีกเป็นพื้นอีกแบบนึงอันนี้ก็จะ คือมันเป็นยุคบางยุคครับเทน่าเก่าก็อยากเป็นเทน่านิวกับแปลงมันมีชุดแปลงเทน่านิว แดดเก่าอยากเป็นแดดใหม่ครับเป็นมาแปลงเป็นแดด นิวนี่จ้ะ เปิดให้ดูนิดนึง รอยเชื่อมมาได้ เนี่ยนี่ แต่ว่ามันชุดนี้มันมีขายหมดเลยนะครับชุดนี้หูนี่ หูนี่หูนี่ มันมันตรงจุดมันเป๊ะแหละครับแต่ว่าเขาเขาเชื่อมเอา คันนี้ก็สวยดีด้วยครับ มีหม้อน้ำ หม้อน้ำก็ เป็นงานสร้างครับผม เป็นงานสร้างหม้อน้ำยาว ระบายความร้อนดีถ้าเป็นเป็นเป็นของแท้มันจะ มันจะแผงมันจะบางกว่านี้ นะผมก็เลยว่า คือผมจำปีไม่ได้ดอกว่าอ่าแดดนิวมันปีไหนแบดแดดเก่าปีไหนมันมันหลายปีแล้วครับผมผมไม่ได้ไม่ไม่ได้ อ่าหาเฉพาะรุ่นหรือหรือชำเชี่ยวชาญขนาดนั้นครับ เพราะว่ารถมันหลากหลายครับเองไม่ได้มานั่งจดจำครับแต่ว่าประมาณนี้เด้อผมคิดว่ามันเป็นตัวเลข แต่ก็เก็บงานได้เนียนอยู่ครับ นี่ กล่องตัวนี้จะเป็นกล่องเล็กนี่ตัวนี้กล่องตัวนี้ไม่ไม่ตัดรอบเด้อจ้ะ ผมเช็คดูแล้วสตาร์ทดูแล้วไฟออกหัวเทียนครับผม ไฟออกนะครับไฟออกแล้วก็เครื่องนี่แน่น กดกดขาสตาร์ทลงนี่ตึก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 เออเฮ้ยติดแน่นอน จ้ะ แล้วก็ คาบูไม่มีครับวัยรุ่นเอาไปกินเลยแหละครับ ไม่เป็นไรดอกครับหาคาบูเทียมใส่ก็ได้ดอก เอาขี่เล่นปอดแป๊ดปอดแป๊ดปอดแป๊ด ว่าฟังไปชุดโค้งนี่ยังไม่เก่านะ มันจะเป็นแบบเขาทำสีแต่ก่อนนี่เขาทำดีนะครับ เอาส่วนมากก็จะเป็นสีรถยนต์ด้วย ชุดสีนี่เห็นไหม รอยรอยทำเอาเลยครับผม แต่ว่ากระสนิทอยู่นี่นี่เอานี่ใส่กระสนิทอยู่ สนิทดีเด้อนี่ ตรงหูตรงรูอะไรมันหมดอยู่จ้ะ สวยอยู่สวยอยู่ หรือถ้าจะเอาเป็นตัวเก่าก็ ก็หันตำแหน่งใหม่ครับหันตำแหน่งเดิมของตัวเก่าอะจ้ะ เดี๋ยวตัวเก่าตัวใหม่เนาะโอ้ โทษที ตัวเก่ามันจะขัน อ่า สรุปเป็นตัวเก่าแปลงเด้อจ้ะ จ้ะเห็นตรงเชื่อม เห็นตรงที่เขาตัดทิ้งอยู่จ้ะดีว่าถ่ายก็เลยไม่ได้ถ่าย <laughs> อ่าครับผมลืมกดกล้องครับผมเหลือเวฟดำกับ เก้าพันห้าร้อย เด้อครับผมแล้วก็มีโอ สี่พันห้าร้อย จ้า ครับกดข้ามไปเลยครับ แจ้งนิดนึงครับผมเวฟแดงลูกค้าปิดให้และเด้อครับผมเวฟแดงสตาร์ทมือครับผมงานกลางคืนก็จะมามั่วหน่อยเหนื่อยๆหน่อยจ้าสกูปปี้สีฟ้าก็ เจ็ดพันห้าร้อย เด้อครับผมรีวิวแล้วแต่ว่ากดลืมกดกล้องครับ ย้อนดูคลิปเก่าๆก็ได้เด้อครับผมรถมันจ้า เทน่าเทน่าเทน่า เทน่าคันนี้เป็นเทน่าตัวเก่าเด้อครับขับขี่ได้เลยเด้อครับผม สามพัน ครับ สามพัน ผมเคยรีวิวไปให้อยู่ แต่ว่าตอนนี้มีติดแล้วน่าจะน้ำมันหมดมั้งครับยังไม่ได้เช็คเด้อ อ่าครับผมแล้วก็ อ่า ที่ว่าฟีโน่คันนี้เหลือพอดี พี่แกว่าแก แกเปลี่ยนเอาคันแดงเนาะนี่นี่ฟีโน่ แกว่าเออไหนๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอนให้เด้อ <laughs> เอาขึ้นแหละ ซื้อมันหลายคันอยู่ครับก็ซื้อไป สามสี่ คันครับนี่คันที่สี่แล้ววัน แต่ว่าจอดอยู่ในบ้านอยู่ด้วยครับยังไม่ได้ทำให้แกเลย นี่นี่หนึ่งสองสามแล้วก็คลิกคลิกไอฝั่งนู้นอีกคันหนึ่งครับผม จ้ะพี่ที่อยู่ญี่ปุ่นนะจ๊ะ แล้วก็เทน่าเทน่า เทน่าวิบากเด้อ ห้าพัน ครับผมโอ้ ผมลืมแจ้งรายละเอียดน้องเขาดำใส่เลยครับ แต่เพื่อมันนานแล้วครับ ขาดทุนก็เอาพี่ช่างมันเถอะผมบอกน้องเขาแกะ น้องขายเลยขายถูกๆขายไปเลย อืมพี่เอาที่พี่เห็นสมควรครับนะ ก็ น้องเขาก็แนะนำไปเนาะเอาราคาเองได้ขายที่ได้ขายได้ เอาเงินมาใช้มาหมุนไปเถอะอันนี้น้องเขาว่าเขา รายละเอียดผมเคยแจ้งให้ฟังอยู่ด้วยครับแต่ว่าเผื่อใครยังไม่ได้ฟังก็คันนี้น้องเขาซื้อมาพันหนึ่งแต่เขาทำหมดหลายครับ มาผ่าเครื่องมาทำอะไร เขาเอาไว้ไปนาเนาะอืมขี่รถตัวนี้มันเป็นคาตีนเขาบอก เอาเอาไว้ไปถือเบ็ด เออจะได้ไม่ต้องกำคาดนะ ทำเป็นยางวิบากทำอะไรเด้อคันนี้ขอด้วย สามพัน ครับผม อืมเอานี่แหละเอาสภาพนี้แหละบอกบอกเขาอยู่ บอกน้องอยู่ขายเลยเดี๋ยวพี่ขายให้ มันต้องขายถูกๆไปเลย <laughs> ประมาณนั้นเด้อครับ อืมยางอะไรก็ยังใหม่ดีอยู่ รถพร้อมขี่เด้อครับ แต่ว่ารถจอด ไปล้างคาบิวล้างอะไรกันน่าจะใช้ได้ อ่า นี่เด้อเผื่อพี่น้องหาอยู่ หาไปนาไปมูลหวานแห เกาะพ่วงคางกับไว้นะครับ รถเทน่าถ้าบาดเครื่องดีแล้ว สามพันครับผม นี่ อันนี้ก็สามพันคิดดูครับ อันนู้นแต่งอย่างหลายเด้อครับ อันนี้ผมซื้อมาสองพันห้า ผมก็เลยขอสามพันเด้อ ก็น่าจะติดมือนะจ๊ะ ดูแล้วรถยังงี้ น้อง น้องอาหารทะเลซื้อมาให้เช่นเดิมครับผม <laughs> มันมี มัน มันผ่านพ่อค้าเนาะ ผ่านน้องเขาก็เลยมันก็เป็นบวก ต้นทุนสูงไปเฉยๆครับผม แล้วก็หลวงพ่อ หลวงพ่อเปลี่ยนจากสแมัชเอาเป็นคันนี้เด้อครับผมให้ไปหกพันห้าแล้ว แล้วว่าเผื่อใคร ยังไม่เห็นสแมัช อ่า คันนี้มีเหลี่ยมเด้อครับผม สองพันแปดครับผม ต้องเก็บงานครับผม รถจอด เพื่อหาไปเกาะพ่วง อันนี้ก็ใกล้ถึงคิวแล้วเด้อพี่เอ้ย พี่ อยู่กาญจนบุรี แต่ว่าคนบ้านเองจ้ะ จะไปอยู่ทางนั้น โอนเหลี่ยมมาไว้ให้หมดแล้ว เดี๋ยวผมดูแลให้จ้า สู้ๆครับ สู้อย่างเดียวครับ แล้วก็ลูกค้าสปีด กับคลิกเด้อครับผม เดี๋ยวผมขอเคลียร์ให้หน่อยนึงก่อนเด้อครับ มันไม่ทันจริงๆขอโทษครับผม สปีดมันติดแล้วล่ะจ้ะ ติดแล้วแต่ว่าผมว่ามันติดยากๆ มันไม่นิ่ม มันไม่นิ่ง พอลองมาสตาร์ทอีกทีนะ เองก็ว่าเองก็เอาแค่สตาร์ทติดเนาะตอนนั้น อืม เล่าให้ฟังไปเด้อครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เท่าที่พอทำให้ได้ อืม ว่าผมว่ามันน่าจะดีกว่านี้ได้นะครับ กับคันคลิกของที่ว่า ซื้อคันสปีดลูกค้าทางใต้ครับผม เดี๋ยวผมขอเช็คให้ครับผม อ่า คันนี้มีเหลี่ยมมีอะไรอยู่ครับ จะซื้อรถมีเอกสารมีสำเนาบัตร นะ เดี๋ยวปั๊มให้จ้ะ เดี๋ยวปั๊มให้ อ่า คันนี้ก็ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว คลิก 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 รอ รอลูกค้าสะดวกมารับครับผม จ้ะ ก็มีเหลี่ยมมีอะไรให้อยู่ ประมาณนี้เด้อ เก็บงานเล็กๆน้อยๆจ้ะ เก็บงานหมด สองพัน กว่าบาทเด้อ ใส่ รายละเอียดหลายอย่างอยู่ดอกจ้ะ เล็กๆน้อยๆเองก็ไม่ได้ฉวยโอกาสว่าเขาซ่อมด้วยเลย เอาหลายดอกเด้อ ผมก็คิดราคาพิเศษอยู่จ้ะ ขอกันบ้าง โอเคครับผมวันนี้ก็นำเสนอประมาณนี้จ้ะ เผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอีก อ่าก็จะแจ้งให้พี่ให้น้องฟังไปดอกเด้อครับผม ช่างหนุ่มครับ รถเก๋งยังอยู่ด้วยครับรถเก๋งรถเก๋งครับ สามหมื่นห้ากับสามหมื่นห้า <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ ขอโทษเด้อครับผมพี่น้องบางทีก็ หลายที่แหละครับผมช่วงนี้ ถ่ายคลิปแล้วก็ลืมกดกล้อง มันกลางคืนผมก็ตาไม่ค่อยดีด้วยครับผมเดี๋ยวนี้ก็ อ่าแต่ว่าก็จะทำให้พี่ให้น้องละจ้ะ อาจจะ รีวิวไม่หมดเบิงรีวิวแล้ว ไม่ได้กดตอนถ่ายก็หลายรอบละก็พี่น้องก็ย้อนๆดูเอาก็ได้เด้อครับผมเผื่อสนใจคันไหนครับผมช่างก็ กลางคืนอาจจะมืดเบิ่งตาก็ไม่ดีเด้อเด้อครับผม ขาดเหลือก็ขอโทษขอโพยด้วยหรือทักไลน์ทักอะไรมาโทรถามก็ได้ครับผมชอบคันไหนสนใจคันไหน อย่างเมื่อวานพี่น้องมาจาก คอนบุรีก็มาเลยนะครับผมว่าจะมาดูรถ คันที่ว่าแกถูกตาต้องใจแหละครับผมมากับผมก็ขายไปหมดแล้ว ครับโทรถามก่อนก็ได้เด้อครับผมพี่น้อง จ้าจ้าสวัสดีจ้า มาต่อให้จักหน่อยครับผมเมื่อคืนก็ลืมกดกล้องจ้า เด้อครับผมมีโอเผื่อพี่น้องหาอยู่ออโตเมติก ครับผมมีเหลี่ยมอยู่เด้อจ้ะเครื่องก็พอได้ ควันจางๆจ้ะ ดังนิดหน่อยโดยรวมก็พอใช้ได้เลยครับผม สี่พันห้าร้อย จ้า ตอนนี้แบตมันไม่ค่อยดีเด้อจ้ะ ต้องชาร์จจักหน่อยนึงผมไม่ได้ชาร์จไว้ แล้วก็หนึ่งร้อยสิบ ไอ อ่าเมื่อคืนถ่ายแล้ว ครับผมตัวนี้เครื่องดีอยู่จ้ะสภาพภายนอกก็ตามสภาพรถไม่เคยพ่วงเด้อครับผม อืมถ้าให้เก็บงานให้ก็ขอสิบสองครับผม ผมจะใส่อะไรใส่ปั๊มใส่อะไรให้หมดจ้ะ ถ้าตามสภาพก็อยู่ เก้าพันห้าร้อย มันก็เหลือขาตั้งเหลือยาง จ้ะ เหลือนี่นี่คอนโซลกลางนี่จะซื้อใส่ให้ขาตรงขาตั้งเอ่ยพักเท้า ยางพักเท้านี่พักเท้าหลังนี่ก็ไม่มีแต่ฟัง คันนี้ที่เขาขายมาเขาบอกว่า เอ่อลูกหลานถอดเอาอะไรจะหมดเลี้ยวนะเขาก็เลยขายเลยดีกว่าก่อนจะไม่เหลือเป็นรถครับ จ้ะ กับเพื่อหาใช้งานครับผมไม่ไม่เลี้ยวไล่หรอกครับผม อืม อืม เครื่องไม่ควันเด้อครับ ดังโซ่อยู่จักหน่อยนึงดังโซ่หน่อยๆดังโซ่เปลี่ยนยางกิ่งยางกดก็ จบครับ ครับให้ทำเครื่องด้วยขอสิบสามเด้อจ้ะ ทำเครื่องคือเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเปลี่ยนยางกิ่งยางกดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คให้มันนิ่มๆให้ครับ ก็ แล้วก็ ร้อยสิบไออ่าเมื่อคืนก็เล่าให้ฟังแล้วพี่น้องเพชรบูรณ์โอนปิดให้แล้วเด้อครับผม รอมารับครับขอบคุณครับผม แล้วก็สแมัท ขายถ่ายอย่างรูปเมื่อคืนครับผมสองพันแปดเด้อครับผม ลูกค้าเปลี่ยนใจ ครับผมลูกค้าเปลี่ยนใจเอาร้อยสิบไอจ้า ครับเดี๋ยวพาไปดูรถหลังบ้านนิดนึง อ่าแถมแถมครับแถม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 พ่วงก็อยู่หลังบ้านเด้อครับผม อันนี้รถ fc สระแก้วเดี๋ยวสะดวก แวะมาเอาครับผมอันนี้ก็ของ fc บ้านไผ่ จ้ะ อ่าเบล เอส แอล เบล เอส แอล อยู่พันห้าเด้อครับผม เครื่องน่าจะติด ไล่จักหน่อยก็น่าจะติดครับ เครื่องไม่ต้องซ่อมน่าจะไม่ได้คว้านไม่ได้อะไรสองคันนี่เด้อครับผมคันนี้ก็ดีอยู่คันนี้พันสาม จ้ะเผื่อพี่น้อง หาไปเป็นอะไรก็ได้เด้อจ้ะ